กระทรวงการคลังเปิดเผยสาเหตุมาแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินไม่สำเร็จนะฮะทั้งคนพิการแล้วก็คนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็โอนเงินมาตั้งแต่วันที่ 25 จนวันที่ 27 แล้วนะครับโดยเฉพาะเมื่อวันที่ 26 ของคนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงท้ายด้วยเลข 1 2 3 เนี่ยโอนไม่สำเร็จถึง 140,000 กว่าคนนะครับรวมทั้งหมดแล้วประมาณ 3 วันเนี่ยนะครับเกือบ 200,000 คนที่โอนให้ไม่สำเร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดปัญหาอะไรนะครับแล้วเราจะต้องไปแก้ไขอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาดูของผู้พิการก่อนนะครับจริงๆผู้พิการจะได้รับตั้งแต่วันที่ 25 แล้วนะครับสำหรับคนที่ให้โอนเงินเข้าบัญชีนะครับทีนี้เนี่ยที่โอนเงินให้ท่านไม่ได้เนี่ยนะอาจจะติดปัญหาบัญชีเงินฝากธนาคารของท่านเนี่ยอาจจะถูกปิดไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับหรือเลขบัญชีเงินฝากธนาคารที่ท่านแจ้งเอาไว้อาจจะไม่ถูกต้องนะครับส่วนคนที่จะได้รับเงินกับเทศบาลนะครับแล้วก็อบตเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางเทศบาลและอบตถ้าเขาเบิกจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งท่านนะครับหรือบางที่เนี่ยก็จะเอาเงินไปให้ท่านที่บ้านนะครับส่วนคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วกรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินให้ท่านได้สำเร็จเนี่ยนะครับมาดูกันนะครับว่าติดปัญหาอะไรบ้างบางคนเนี่ยยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบางคนบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวมานานแล้วนะครับบัญชีธนาคารก็ถูกปิดไปนะครับเลขบัญชีเงินฝากธนาคารที่แจ้งเอาไว้ไม่ถูกต้องนะครับก็ให้ท่านไปเช็คดูนะครับทีนี้สำหรับคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับก็ให้ท่านไปผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 18 ตุลานะครับแล้วท่านจะได้รับเงินภายในวันที่ 22 ตุลาครับแต่ถ้า 18 ตุลาไปแล้วนะครับยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ให้ผูกภายใน 18 พฤศจิกาแล้วก็จะได้เงินเนี่ยนะครับ 22 พฤศจิกานะครับถ้า 18 พฤศจิกาไม่ทันอีกนะครับก็ผูกภายใน 16 ธันวาแล้วก็จะได้รับเงินงวดสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับก็คือรอบเก็บตกสุดท้ายแล้วก็คือ 22 ธันวาส่วนกรณีที่เป็นผู้พิการนะครับถ้าหากว่าบัตรหมดอายุนะครับยังไม่ไปทำบัตรให้เรียบร้อยยังไม่ได้ไปต่ออายุก็ให้ไปต่ออายุภายในวันที่ 10 ตุลาแล้วก็จะได้เงินในวันที่ 22 ตุลานะครับหรือถ้าเลย 10 ตุลาไปแล้วนะครับก็ให้ทำให้ทันภายในวันที่ 12 พฤศจิกาก็จะได้รับเงินในวันที่ 22 พฤศจิกานะครับแต่ถ้ายังไม่ทันอีกนะครับก็ไปสุดท้ายแล้วนะครับภายในวันที่ 3 ธันวานะครับก็จะได้รับเงินภายในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับและนี่ก็คือสาเหตุที่กรมบัญชีกลางไม่สามารถที่จะโอนเงินให้ท่านได้สำเร็จนะครับใครที่ไม่ได้รับเงินนะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับเราอาจจะแจ้งไว้ผิดก็ได้สำหรับเลขที่บัญชีนะครับหรือบัญชีนั้นอาจจะถูกปิดไปแล้วการผูกพร้อมเพย์นะครับยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับแล้วรัฐเขาก็จะโอนให้สำหรับรอบเก็บตกก็จะมีอีก 3 รอบส่วนเฟสที่2นะครับเดี๋ยวรอรายละเอียดในเดือนตุลาคมนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ